สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวครับคลิปที่2ครับผมเป็นรวมเซียนชุดที่2ครับถือว่าเป็นที่เด็ดครับพี่น้องเนาะ ก็ถึงมีสรุปตัวเลขที่ว่าปล่อยต่องวดไปว่าจะเป็นนำเชียร์พี่ประกายเพราะว่า อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมีพิเศษนำ เลขสรุปในตัวในคลิปนี้ท้ายคลิปเด้อครับผมครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนชุดที่2นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ ไปรับชมรับฟังตำลาวชุดที่2กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมตำลาวรวมเซียนชุดที่2ครับพี่น้องเนาะ
โอ้เก่า
SV ครับผม ว่าหันเข่า3ตัวเน้นงวดนี้9กับ2เน้น9แล้วครับผม27 28 29 97 98 99กัน26และ96เน้นไปที่27และ97ครับ ว่าหันเพิ่นเด่นเข่าที่3วันนี้เด่น9ครับผม SV
เพิ่นยังติดนี่อยู่เท่านี่
96เนาะ
เก้าอีกแล้วเอาชุดนี่
อาจารย์มะยมแดงครับผม งวดว่าหันเพิ่นกับ เข่าที่9ด้วยครับผมงวดนี้4กับ5 5 4 6 5 7 4 7 5 0 4 0 5เน้น5 4 7 5และ04 3ตัว4 7 5 4 5 4 4ตัว0475ครับ อาจารย์เก่งนางรองว่าหันเข้า46ตรงๆครับผม งวดนี้8กับ9ครับพี่น้องเนาะต้องมีให้เห็น1ตัวแล้วครับผม86 87 88 89 80 96 97 99 98 90ครับผม เน้นไปที่86 87 96 97และ90 3ตัว086 087 096 097ครับ8กับ9ครับพี่น้องตัวใดจะมา
เอา
ย่าน้อยครับผมหันเข้า9ได้ครับพี่น้องเข้า9ตัวใดเนาะน้ำเสีย
FC ด่ากัน
<laughs> รุ่นตลอดเลยย่าน้อย
เพิ่นเขาดีค่ะท่านผู้ชม
เห็น
ค่ะ
น้ำเสียก็บ่เห็นนะครับผม
โอ้เพิ่นบ่ด่าดอกแม่ FC กับพ่อ FC หามาแล้วดิเฒ่า
หามาแล้ว
ค่ะ
5 4 3ครับเป็นเลขเลี่ยงครับผม เอา สิเป็นหาบ่งวดนี้
โอ้ แต่ว่าเฒ่า4มาแฮงอยู่เด้4กับ5คันเว้าพื้นก็สิแล่นไปกระโดดใส่3ดิบัดเฒ่าโอ้
สามารถว่าหันประมาณเนาะ หายแล้วเอาอาจารย์สวนยางเพิ่นกับเขาดีแล้วครับผมครับเพิ่นมาใหม่
เดี๋ยวค่อยเบิ่งอันนี้กัน อาจารย์สวนยาง
บ่เป็นคนละทาง
คนละทางเนาะ
แม่น
เอาว่าจะให้ FC เทียบเบิ่ง นั่นน่ะสี่
โอ้ ว่าหันเป็นส้นกันบ่ โอ้มันเป็นคนละนั่น เอา งวดนี้
ไปน้ำกันอยู่เถ่าผู้หนึ่งไป10ผู้แดงไปเอ้ยผู้หนึ่งไปหน่วยผู้หนึ่งไปร้อย
เป็นคู่ทาง
เออ งวดนี้ชนกันสี่ดิเถ่า
ชนกันสี่
ไปเขาอาจารย์ม่วงหวาน องค์ใดล่ะเถ่า
จังไดก็ยังมักเอาเก่ามาแสกอยู่ล่ะเอา
9495
สี่เก่าหาต้องเป็นคู่ทาง
อย่าทาง อยู่นี่มีรุ่นทั้งใต้ เดี๋ยว
วันนี้ก็อาจารย์สุเมธครับผมเด่นไม่พลาดว่าหันเข้าสี่ งวดนี้8 กับ 9เน้น8
นั่นเห็นบ่
8 4 9 4 8 6 9 6 4คู่เน้นๆครับผม
สาธุ เบิ่งให้จบแล้วค่ะสุดท้าย
ครับ อาจารย์คนภูเขาครับผมหันเข้าเลขติดครับ
ค่ะ
งวดนี้0ครับพี่น้องเนาะเอาตัวแปรบ่คือหมู่
อืม
04 05 06 09เลขติด012ครับผม นี่ครับ เน้น04 09พ่อชนินครับพี่น้องเนาะมหันเข้า9 2 3 4ครับผมครับประกบ4 5 6 2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6เน้น2 4 3 4ครับผม อาจารย์สมศักดิ์ครับพี่น้องเนาะ2 3 4คือกัน ครับ2 3 4
เอาลืมนึกว่ามันสิมีอาจารย์หลุดน้องหัน
แม่น2 3 4ก็จะมี2 3 2 4 2 5 3 4 3 5ครับผม5คู่ครับคล้ายๆพอชนินนะครับผมคล้ายๆพอชนินอยู่ เลขต่ำๆอยู่
อย่างนี้อ๋อ
เอา ทบทวนครับผมที่ลงคลิปไปทบทวนเดี๋ยวพี่น้องที่
ยัน FC ลืม
แมน เดี๋ยวจะเสียโอกาสครับผมรางวัลใหญ่
นี่7 9ก็หลายที่เถ่าที่ผ่านมา
7 9สูตรไม่น้ำเชี่ยครับผม8กับ9ส่วนหลายสำนักอยู่ แต่ว่าสูตรเดิมนะครับผมที่เขามา2งวดติดนี่ ไม่มี9มี2เก่าตัวเดียว กับ7เก่าครับพี่น้องเนาะ
บ่สูตรนี้บ่ติดยาหน่อย3 4 5
โอ้บ่ติดยาหน่อย
งวดสูตรนี้ก็บ่ติดยาหน่อยเฮงได้ละเท่าวัน เฮงได้ละค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ บ่ยาหน่อยก็น้ำเสียหลุดเอา
เอาตั้งแต่เพิ่นอาจจะอยู่บนอยู่ล่างสลับกัน บ่แน่นอนเนาะ
โอ้แม่นอยู่
ครับ น้ำเชี่ยอาจจะอยู่บนจังซี่ครับผมขึ้นบนเข้าบนจังซี่ก็ได้
แม่นแม่น
ยาหน่อยอาจจะอยู่ล่างสิ
พี่ประกาย
พี่ประกายครับผมนี่กระทบทวนครับ ซี่ที่ชอบลักสิบเพิ่น3กับ4
นั่นพี่ประกายกระติดซีที่เถ่า
แม่น อันนี้พิเศษครับผม
เดี๋ยวก็สิวางสั่นเถ่า ไอ้ เก่าดังกันบ่
แม่น
ว่าหานิยาหน่อย เดี๋ยวเด้อ
ย่าน้อยครับผม
เดี๋ยวเด้อ อาจารย์สวนยางว่าหัน
อันนี้
64
64แม่นเขา
54มือเพิ่นออกเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่านหัวขอนำค่ะ มือเพิ่นออก4โต
ครับ
แมว5แมว6แมว9ค่ะ ตอนออก2โตนั่นก็ถือหมดดิค่ะแถวนี้
แม่นเลขไทย
52 62 92ถือหมดค่ะ บานี้ออกมางวดแรกเลยค่ะขึ้นของ54เลยค่ะ
แม่นขามโค้งหาซีเลย
บานี้ก็บ่เข้างวดหนึ่งแล้วก็มาเข้า64เนาะ
ครับ
นี่ บานี้ตอนนี้เหลือนี่ที่เท่านี้นี่
เหลือเก่าซี
เหลือ94สันดิ
กติดซียาหน่อย
นี่สวนยางคือกันนี่เท่าติด4 อีกกันบ่
ต้นซี ครับ
ผ่อนนี้เฮาว่ามีแต่ว่าเลข4มาหลายเนาะโอ้ยเลขอัน
เลขเก้า
9อันนี้คือการวิเคราะห์ซื่อๆเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็บ่รู้ว่าเลขสิมา ที่เฮาเชียร์บ่
ครับ
ค่ะส่วนมากก็มาส่วนมากที่เห็นมักสิเข้าอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะคันเฮาว่าเด่นโอ้งวดนี่คือเด่น4กับ5หลายแท้เฒ่า คือเด่น4กับ6ก็มาอยู่
แม่น
ค่ะอันนี้
นกเป็ดน้ำเขาเฮี้ยนเขาในพื้นที่สวนเนี่ยนะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
เอาลูกมานำครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเอามาแบ่งปันเนาะ
ครับ
กะติดยาหน่อยอยู่ที่เถา3ก็คือ83
แม่น
ค่ะ
จักสิไปขามโค้งหรือสิล่อออกไทยได้ครับผมในเลขอันสองสูตรของน้ำเชี่ยนี่ครับ
ถ้า 83กะติดพี่ประกายเลย
ครับ
นี่
นี่แหละครับผมสรุปตอนถ่ายมาฝากพี่น้องซี่ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะตำลาวรวมเซียนชุดที่2ครับผมครับที่เด็ดในคลิปนี้ก็หลากหลายครับผมถึงมีเลขเกี่ยวกับบ้านน้ำเชี่ยครับพี่น้องเหตุการณ์ว่าจะแมวออกลูกหรือว่านกเป็ดน้ำครับพี่น้องเนาะมา ครับ เข้ามาในตอนแรกพ่อใหญ่เพิ่นเห็นครับผมบิน ออกจากสวนครับพี่น้องเนาะทั้งแม่ทั้งลูกครับ บัดนี้พ่อแม่บินออกไปแล้วครับ พ่อกับแม่น่าจะบินออกไปแล้วบัดนี้เหลือแต่ลูก พ่อใหญ่ก็เลยว่า เอาลูกออกมาครับออกมาใส่ซุ่มไว้ ใส่ กระสาไว้ครับผมบัดนี้ พ่อกับแม่มานำเลยครับผมบินลงมาครับผมครับต้องไปเบิ่งในคลิปของน้ำเชี่ยได้ครับผมน้ำเชี่ยได้ลงอยู่ครับ ก็เลยเอาไปปล่อยครับพี่น้องเนาะครับผมเอาไปปล่อย ครับน่าจะไปอยู่น้ำกันแล้วครับผมทั้งแม่ทั้งลูกครับ กับแปลครับผมที่ว่ามีนกเป็ดน้ำเขามา อาศัยอยู่ในเฮียนนะครับผมแต่ว่านั่นก็หลายๆที่อาจจะเห็นเยอะแยะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งจะเคยเห็นครับผมครับ นี่ก็แม่ออกลูกในคอกแรกครับผมครับ ที่ออกตอนนั้นก็ถือว่า ไปรัฐบาลไทยแทบทุกงวดครับผมไม่ว่าจะเป็น52 92เว้นไปแล้วก็มา62ครับผม เอา ถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน ตามลาว สองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
เนี่ย
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาตะหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบได้เถอะ
0984740683 ครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเสียกะทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม เซรั่มทาหน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
เอาทักไลน์มาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ